มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร สวัสดีครับทุกคน มาเจอเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไปเจอโรคที่น่าสนใจมาฝาก นั่นก็คือ โรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร จากสถิติล่าสุดในปี สองห้าห้าหนึ่ง ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติระบุว่า โรคมะเร็งลำไส้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้ชายไทย และเป็นอันดับสามของผู้หญิงไทยกันเลยทีเดียวละครับ เราไปทำความรู้จักกับโรคนี้ เราไปทำความรู้จักกับโรคนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า Let's go มะเร็งในระบบทางเดินอาหารคืออะไร มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร หมายถึงมะเร็งที่เกิดขึ้นในทางเดินอาหารตั้งแต่หลอดอาหารจนถึงทวารหนัก ได้แก่มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้เล็ก มะเร็งลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก รวมถึงมะเร็งที่เกิดในอวัยวะช่วยในการย่อยอาหาร ได้แก่ มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งถุงน้ำดี มะเร็งตับอ่อน มะเร็งในระบบทางเดินอาหารจัดเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อย และทำให้เสียชีวิตมากกว่ามะเร็งของอวัยวะอื่นๆในร่างกาย โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งตับ สาเหตุของการเกิดมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งทางเดินอาหาร แบ่งได้เป็นสองปัจจัยหลักคือ ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ซึ่งปัจจัยภายในอันเป็นเรื่องของพันธุกรรม เชื้อชาติ ประวัติการเจ็บป่วยมีโรคมะเร็งทางเดินอาหารในครอบครัว หรือเคยเป็นมะเร็งที่อวัยวะอื่นมาก่อน เช่น รังไข่ มดลูก เต้านม และปัจจัยภายนอก คือสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมการบริโภคอาหาร ที่มีสารก่อมะเร็ง ที่พบมากในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารประเภท ปิ้ง ย่าง อาหารหมักดอง อาทิ ปลาเค็ม กุ้งแห้ง กะปิ ปลาร้า เบคอน ปลาหมึกตากแห้ง กุนเชียง เป็นต้น พฤติกรรมการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ สำหรับปัจจัยภายในถือเป็นสาเหตุสำคัญต่อการเกิดมะเร็ง โดยมีปัจจัยภายนอกเป็นตัวเสริม หรือเร่งการเกิดมะเร็งให้เร็วขึ้น หรือมีความเสี่ยงสูงขึ้น แนวทางการรักษามะเร็งในระบบทางเดินอาหารเป็นอย่างไร การรักษามะเร็งให้ได้ผลดีมากน้อย ขึ้นอยู่กับระยะของมะเร็งที่ตรวจพบ หากตรวจพบในระยะแรกๆ มีโอกาสที่จะหายขาดสูง ดังนั้น การตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หรือการตรวจพบรอยโรคก่อนเป็นมะเร็ง เช่น ติ่งเนื้อ และได้รับการรักษาหรือตัดออก ก็สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้ วิธีการรักษามะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ประกอบด้วยการผ่าตัด เคมีบำบัด รังสีรักษา ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละราย เป็นยังไงกันบ้างครับ อันตรายสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย ทุกคนต้องใช้ชีวิตกับการกินอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ